วันนี้จะพาเพื่อนๆมาจัดช่อดอกไม้ลวดกำมะหยี่ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย อุปกรณ์ของเราก็จะมีกระดาษจัดช่อดอกไม้สามแผ่น โฟม เทปใส ขั้นตอนแรกนำโฟม กับดอกไม้ลวดกำมะหยี่ที่เราทำไว้ นำดอกไม้มาเสียบใส่โฟม โดยนำก้านเสียบเข้าไปในแท่งโฟม เมื่อเสียบครบเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนถัดไปเราจะนำช่อดอกไม้ของเรามาติดกาวบริเวณข้างหลัง ติดลงไปเยอะๆเลยนะครับ แล้วนำไปติดกับตัวกระดาษห่อช่อของเรานะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราก็จะมาจับจีบตัวช่อดอกไม้ของเรานะครับ โดยจีบลักษณะนี้เลยนะครับ จีบพับเข้ามานะครับ แล้วก็นำเทปใสมาแปะนะครับ จัดทรงนิดนึง ทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับขั้นตอนถัดไปนะครับ เราก็จะมาทำข้างๆกันนะครับ โดยการนำกระดาษห่อช่อของเรานะครับ มาหนึ่งแผ่น แล้วเราก็มาพับในลักษณะนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แนะนำให้ติดกาวร้อนก่อนนะครับ กับตัวช่อเดิมนะครับ แล้วค่อยติดสกอตเทปนะครับทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราจะตัดริบบิ้นมานะครับ ยาวๆเลยเพื่อผูกเป็นโบนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ช่อดอกไม้ลวดกำมะหยี่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ